คอมเมนต์ชาวพม่า ว้าแดงและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เย้ยไม่กลัวไทย มีพี่จีนหนุนหลัง ก็อย่างที่ท่านผู้ชมนะครับได้ทราบข่าวกันดีนะครับ ในทางภาคเหนือของไทยตามแนวชายแดนนะครับกำลังร้อนระอุเลยนะครับ ต้องบอกว่านะครับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของกองกำลังว้าแดง เป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงโดยตรงสำหรับไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกิจกรรมกลุ่มติดอาวุธ กระจายข้ามพรมแดนนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยพยายามจัดการความสัมพันธ์กับเมียนมาในทางการทูตนะครับ แต่ก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นในการรักษาความปลอดภัยแนวชายแดน และจัดการกับการค้ายาเสพติด ที่เล็ดลอดออกมาจากพื้นที่ควบคุมของเมียนมานะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยต้องเผชิญกับความตึงเครียดกับกลุ่มว้าแดง โดยทางประเทศไทยต้องการให้กลุ่มนี้นะครับถอนค่ายทหารจำนวน เก้า แห่งออกไป ทว่านะครับกลุ่มว้าแดงกลับไม่ตอบสนอง และเรียกร้องให้มีการเจรจาทวิภาคี ทำให้ยังไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะครับจะมีบทสรุปอย่างไร ซึ่งคำเตือนล่าสุดจากทางการไทยนะครับ เรียกร้องให้มีการย้ายค่ายของว้าแดง เรื่องนี้ครับกลายเป็นความท้าทายในภูมิภาคนะครับ ประเด็นเรื่องปัญหายาเสพติดและปัญหาความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ในเมียนมา ขณะที่กองทัพไทยเองก็ได้มีการกำหนดเส้นตายเอาไว้นะครับ ภายในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ ว้าแดงต้องมีการรื้อถอนค่ายออกไปนะครับ ซึ่งท่าทีนี้นะครับทำให้เกิดความกังวลขึ้นระหว่างไทยและเมียนมา ซึ่งนี่นะครับไม่ใช่ครั้งแรกที่ไทยได้ดำเนินการเรียกร้องออกมาในลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าการเรียกร้องครั้งนี้เนี่ยมีความแตกต่างตรงที่ว่าเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดระหว่างกองกำลังว้าแดงกับกองกำลังชายแดนไทยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับความมั่นคงของว้าแดงครับซึ่งเป็นกลุ่มซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่มีอำนาจเริ่มมาจากช่วงปลายคศหนึ่งเก้าหกศูนย์หลังจากกลุ่มย้ายมาจากพรรคคอมมิวนิสต์เมียนมานะครับในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เพื่อออกมาจัดตั้งพรรครัฐสหภาพว้าและกองกำลังติดอาวุธตัวเองก็คือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับกลุ่มนี้นะครับได้เข้ามาควบคุมพื้นที่ปกครองตนเองของกลุ่มว้าในรัฐฉานโดยมีเป้าหมายถึงขั้นว่าจะมีเอกราชและมีอิสระเต็มรูปแบบนะครับ สำหรับกลุ่มว้านะครับถือเป็นกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในเมียนมามีกำลังพล สามหมื่น นายแต่ว่าตามข้อมูลสถิติแหล่งข่าวในรัฐฉานระบุว่ากลุ่มว้านะครับมีทหารถึง แปดหมื่น นายแน่นอนว่ากลุ่มว้านะครับจึงเป็นผู้เล่นหลักในความขัดแย้งกลุ่มชาติพันธุ์เมียนมาที่มีความซับซ้อนนะครับเอาละเราลองมาฟังคอมเมนต์ชาวว้าแดงชาวพม่านะครับแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆว่าพวกเขาเนี่ยครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับอย่างเช่นคอมเมนต์นี้ครับได้มาแสดงความเห็นว่าทัพพม่ายังสู้ว้าแดงไม่ได้เลยแต่อย่างไรก็ตามหากหลีกเลี่ยงได้ก็อย่าใช้ความรุนแรง และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้นะครับมากล่าวว่าดินแดนเหล่านี้เป็นของว้าแดงประเทศไทยไม่เคยเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อพม่า และคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้ครับแสดงความเห็นว่าดินแดนตรงนี้เป็นของว้าแดง แล้วประเทศไทยจะมาลุกล้ำได้อย่างไร และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้นะครับมากล่าวว่า ถ้าทางการไทยรุกรานดินแดนของว้าแดง ทางการจีนไม่ยอมแน่นอน
Wow.
และคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็มากล่าวว่าเรียกว่าประเทศไทยนั้นโลภต้องการดินแดนพม่าเสมอ ซึ่งท่านต่อมาก็มากล่าวว่า ยังไงเราก็ไม่ยอมเสียดินแดนในตรงนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมไทยต้องการอะไรจากว้าแดง ในขณะที่ท่านต่อมาก็มากล่าวว่า เรื่องแบบนี้ต้องมีการเจรจาระหว่างผู้นำกันกองกำลังต่างๆอย่าเพิ่งทำอะไร และคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่ามันคือความสัมพันธ์ระหว่างพม่ากับว้าแดงต้องเจรจากันอย่าให้ไทยมารุกล้ำ และคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่า กองทัพเมียนมาต้องเตรียมสนับสนุนกองทัพว้าแดงหากมีเหตุฉุกเฉินที่ต้องสู้รบกับฝั่งไทย และคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่าหากสิ่งนี้เกิดขึ้นอยากรู้ว่ากองทัพว้าแดงจะเป็นอย่างไรแล้วพม่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่า พวกเขาต้องการมายึดครองเมียนมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ประเทศไทยละเมิดเราอยู่เสมอเพราะพวกเขา อยากได้พื้นที่ของพม่าอยู่เสมอ และคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่า อย่าให้ใคร ยึดดินแดนของเมียนมา แม้แต่คืบเดียวพวกเขาต้องการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันของเรา ได้เวลายึดไทยอีกครั้งส่วนที่ยากคือในเมียนมาของเราถูกแบ่งออกเป็นแต่ละฝ่าย ในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆแต่ถ้ารวมใจกันไม่ต้องสนใจประเทศไหนหรอก และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้มากล่าวว่าเรื่องนี้เกี่ยวโยงกับชาวเมียนมาทุกคน เราต้องร่วมมือร่วมใจกัน ซึ่งท่านต่อมามากล่าวว่านี่ไม่ใช่เรื่องของชาติพันธุ์มันคือการร่วมเสียสละร่วมกัน และคอมเมนต์ต่อไปมากล่าวว่าเราอยู่ฝั่งจีนไทยอยู่ฝั่งไหน และพวกเขาจะกล้าสู้กับกองกำลังว้าแดงที่มีจีนหนุนหลังอยู่หรอ และคอมเมนต์ต่อไปมากล่าวว่าไม่มีอะไรต้องห่วงกองทัพไทย ไม่สามารถยึดดินแดนของว้าแดงได้ อย่าลืมว่าเรามีใครหนุนหลัง แต่ในคอมเมนต์ต่อไปคนนี้นะครับเป็นชาวพม่าได้มากล่าวว่ากองทัพไทยสู้ๆสู้กลับว้าแดงซะ และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้แสดงความเห็นว่า อย่างไรก็ตามมันคือความตึงเครียดระหว่างรัฐไทยกับกองกำลังว้าแดงมันไม่ได้เกี่ยวกับพม่า และคอมเมนต์ต่อไปท่านนี้ครับมากล่าวว่าไทยคงกลัวว่าตนเองจะพ่ายแพ้เพราะว่ากองทัพกำลังว้าแดงมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นในแต่ละปี และคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่า แล้วไทยมีหลักฐานอะไรว่าตรงนี้เป็นของประเทศไทย ซึ่งท่านต่อมาก็มากล่าวว่า ดินแดนกองกำลังว้าแดงนี้มีรัฐบาลจีนให้การหนุนหลังอยู่ คอมเมนต์ต่อไป มาดูกันมาดูกันว่า จะเกิดสงครามขึ้นหรือไม่ซึ่งฉันสันนิษฐานว่ากองกำลังว้าแดงไม่ยอมถอนตัวออกไปแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีผลประโยชน์ร่วมกัน ในด้านยาเสพติดใครๆก็รู้กันอยู่ ซึ่งท่านต่อมาก็มากล่าวว่า เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงการสู้รบต่างๆต้องมีการเจรจากันอย่าเพิ่งทำการสู้รบ และคอมเมนต์ต่อไปก็มากล่าวว่า ฉันต่อว่าทางการไทยจะไปเจรจากับจีนแน่นอน ครับนี่เป็นคอมเมนต์ชาวพม่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆและว้าแดงนะครับ ที่ได้มาคอมเมนต์ในเรื่องราวดังกล่าวนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ